จะมาให้ดูบ้านบาร์บี้ แต่นี่ไม่ใช่บ้านบาร์บี้นะ เป็นที่เก็บของนะ นี่มีหมาบาร์บี้ด้วยนะคะ นี่เป็น ไอ พี เอส ทั้งหมด นี่นะเป็นของ ชั้นล่างต่อไปก็จะเป็น บ้านบาร์บี้เหมือนกัน บ้านบาร์บี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น โต๊ะ อาหารที่เราทำเอง อันนี้ก็จะเป็น นี่นะเก้าอี้ทำจากกล่องเลโก้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ครัวบาร์บี้ อันนี้ถอดออกมาได้สองอันทั้งสองอันเลยนะ แต่เราไม่อยากถอด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อะไรอ่ะ มันเป็นที่ดูดควันนะ กดลงตรงนี้แล้วมันก็จะมีเพลง แต่เราไม่อยากกดมัน เพลงมันน่าเบื่อมาก แล้วอันนี้ก็จะเป็น ไมโครเวฟนะ ก็ถอดเปิดได้นะ แล้วก็มีอ่าง อ่าง อ่าง แล้วก็มีเตาแก๊สตัวนี้หมุนไม่ได้ อันนี้เป็นของที่มันแถมมาเป็นเครื่องปรุง แล้วก็ ที่ที่ปิ้งขนมปัง แต่ขนมปังมันหลุดออกมานะ นี่ค่ะ มันก็จะมีที่เก็บของตรงนี้นะ มันจะมืดนิดนึง เราจะมาดูที่เก็บของ ก็จะมีข้างในก็จะมี จาน เราทำเป็นจานวิไม่กี่อะไรก็ไม่รู้ จานนะคะ จาน เมื่อกี้ขอโทษนะคะ กรอบอะมันเป็นกรอบ อันนี้เป็นจานนะคะ จานนะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นหม้อ ทำเป็นหม้อบาร์บี้ อันนี้เป็นถ้วยนะคะ เก็บเอาไว้ในช่อง โอเค เก็บไว้นะคะ แล้วก็ชั้นต่อไปก็จะมีของแต่อาจจะมองไม่เห็นนะ เราจะหยิบออกมาให้ดูกัน อย่างแรกก็จะเป็น ขนมปังที่มันหลุดออกมาจาก นี่นะคะ ที่มันหลุดออกมาจากที่ปิ้งขนมปังเนี่ย นะ มันหลุดออกมานะคะ นี่สองอัน นี่เป็นวุ้นเส้น เป็นยางลบนะ ทำเป็นวุ้นเส้น นี่เป็นข้าวอะไรสักอย่างนึงเลย ต่อไปก็จะเป็น มืดนิดนึงนะคะ โทษที นี่ตรงนี้ก็เป็นเตาอบนะคะ เปิดได้ แต่เปิดยากมาก นี่ตรงนี้ก็ถอดออกมาได้นะ นะถอดได้ แต่ว่าไม่อยากถอด ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะ โอ้ยมือบังกล้องขอโทษทีค่ะ โอ้บังกล้อง ถ่ายยากจังเลย ช่องเก็บของ เป็นนี้ขอตั้งกล้อง ช่องเก็บของช่องแรกของเรา ช่องแรกก็จะเป็น เปิดได้ มี ไอติม และโดนัท นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอยของเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นคัพเค้ก เค้ก แล้วก็มี ถ้วยข้าวหมา วิตกถ้วยข้าวหมา วิมันชอบตก แล้วนี้ก็ถ้วยข้าวหมา ถ้วยข้าวหมามันหายไปอันนึงนะถ้วยข้าวหมา ก็เหลือสามอันตามจริงมันมีสี่อัน นี่ก็เป็นแก้ว ยางลบ นี่ที่ใส่เฟรนช์ฟราย แล้วนี่ก็เป็น กระดูกสองอัน เก็บเข้าไป เก็บเข้าไปนะคะ ตอนนี้เป็นตู้เย็นเละมากเลยทำเองอันนี้เป็นของข้างในแต่ไม่เอาให้ดูเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ นะ นี่ก็เป็นอันนี้เหมือนกัน ที่ใส่ของนี่เป็นช่องฟรีซนี่เป็นที่ตู้เย็นธรรมดานี่เป็นที่เก็บผัก เราทำนะมีผักเยอะเหมือนกัน แล้วอันนี้ก็เป็น เครื่องซักผ้าเราเอามาวางไว้เรามองไม่เห็นมันบังตอนเราถ่าย นี่เป็น อ่างที่ล้างหน้านะคะ ตัวนี้เราทำเอง แล้วก็ตรงนี้ก็ทำอันนี้เป็นที่วาง อันนี้เป็น ที่อาบน้ำอันนี้ก็เป็น อะไรอะ เครื่องซักผ้าทำเป็นเครื่องซักผ้านะคะเปิดยาก เครื่องซักผ้านี่ที่ใส่ผ้าเวลาจะซัก วางไว้ข้างบน แล้วนี่ก็เป็นชักโครกค่ะ เปิดได้ นี่เป็นตู้เสื้อผ้านี่เป็นกระจก นี่เป็นที่เก็บรองเท้ากระเป๋านี่เป็นตู้เสื้อผ้านี่เป็นที่เก็บของที่เก็บของนะคะ แต่ไม่เอาให้ดูเดี๋ยวคลิปนาน ต่อไปชั้นที่สองจะเยอะมาก ข้างในก็จะเป็นเตียงนอน เตียงนอนนะคะ มีตุ๊กตามีกล่องดนตรี ตัวนี้ก็เป็นห้องรับแขก นะคะมีเตียงนอนหมาด้วยเนี่ยซูมเข้าไป ให้หมานอนนะคะแล้วก็มีที่ใส่หมากระเป๋าใส่หมา นี่ก็เป็นโต๊ะทำงาน ตรงนี้เป็น พวกของตกแต่งไงพวกตุ๊กตานี่เป็นโคมไฟนะไอร่มนะอันนี้เป็นที่ทับกระดาษ นี่เป็นโน้ตบุ๊ก เป็นกระจกแต่ทำเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็นี่เป็นเก้าอี้ อันนี้เป็นหนังสือ นี่เป็นเก้าอี้ไว้นั่ง นี่นะ ห้องรับแขก นะคะ นี่นะ เป็นภาพรวมๆของบ้านบาร์บี้ของเรานะคะ
ข้างบน
ส่วนข้างบนเป็นที่เก็บของนะ นี่นะคะ โอเค
ใช่ข้างบนถ่ายข้างบนด้วย
สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย